ก็โสดนะพี่ครับ ก็บอกตรงนี้ก็ชัดเจนถ้าพี่ๆถามกันลดสถานะครับ ก็คือมีงอนกันบ้างแต่ว่าถ้าถามกันแล้วคือตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนกัน คุยกันแล้วว่ามันมีบางอย่างที่ช่วงที่ดีมากๆเลย แล้วก็มีช่วงที่แบบอาจจะต้องปรับตัวกันเยอะหน่อย แต่ว่าพอมาถึงปรับตัวแล้วบางทีมันเหนื่อยไปผมก็เชื่อว่าเหมือนคู่อื่นก็คือเป็นเพื่อนกันก่อน แต่ว่าไม่ได้มีเรื่องมีคนอื่นมือที่สามเลยคือไม่มีแน่นอนครับ หลักๆคนนี้คือไลฟ์สไตล์มากกว่าครับผมที่ผมแบบร้องเพลงกลางคืนทำเพลงกลางคืนอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ซึ่งเขาก็เข้าใจนะแต่หมายความว่ามันก็มีอีกหลายปัจจัยที่ทำให้ความคิดไม่เหมือนกันเหมือนแต่ว่าเป็นปัญหาวัยรุ่นธรรมดาครับ
การกลับมาครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคอนเซ็ปต์
สวัสดีครับ มากับผมสีชมพูครับ ก็ค่อนข้างต้องตะโกนกับสิ่งนี้เพราะว่าทางค่ายโซนี่ก็ถามว่าเราอยากจะไป way ไหนดีกับการขยายความผมก็คิดว่าน่าจะเป็นลุคใหม่ที่เมื่อก่อนผมอาจจะเป็นคนแต่งตัวแบบสไตล์ตัวเองอยู่บ้านมินิมัมมากๆอะไรเงี้ยครับตอนนี้เหมือนอยากดันให้มีความ จี๊ดจ๊าดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ทำไมถึงเลือกสีชมพูอะคะ
เอาจริงๆไหมพี่จริง ๆ เลยนะพอดีไปเข้าคลาสนี้มาที่เขาเพิ่งให้ไปเข้าไอ้วัดสีอะไรอะ personal color ก็เพิ่งได้มีความรู้เกี่ยวกับการแต่งตัวมากขึ้น เปิดตู้เสื้อผ้าแล้วก็ส่ายหัวกับตัวเองว่า เอาใหม่ลูกครับ
ที่ผ่านมาคือไม่ได้เลย
ใช่
คือเราเป็นหนุ่ม cool tone เหรอ
ครับค่อนข้างพยายามแบบเบาๆกับตัวเอง แต่ว่าเนี่ยพอทำสีนี้มันกล้าอะไรมากขึ้น ก็รู้สึกดีขึ้น
ได้เจอโลกใบใหม่ของตัวเองไหมฮะ
<laughs> เจอครับ มองตัวเองในกระจกตื่นเช้ามาสุขภาพจิตดีขึ้นครับ
กับการทำงานกับบ้านหลังใหม่เป็นไงบ้างสำหรับเจ้านาย
ดีมากเลยครับ ผมว่าเขาเข้าใจไม่ใช่แค่ตัวผม แต่เข้าไปแบบไปถึงว่าที่มาที่ไปของเจ้านายเป็นยังไง แบบมีผู้ใหญ่คนไหนเคยดูแลก่อนหน้านี้เขาก็พร้อมอยากได้ไปทั้งชุดเลย คือไม่ได้ว่าจะเอาผมไปเปลี่ยนหรืออะไรก็คือชอบสิ่งที่เป็นอยู่แต่อยากมาช่วยกันขยายความ ซึ่งมันก็ตรงกับพอยของผมกับคุณพ่อที่ก็ทำกันมาตลอดนี่ก็เกือบจะ 8-9 ปีกันแล้วครับครบรอบคนละชั้นก็ผ่านไปเร็วเหมือนกัน พี่ๆทุกคนวันนั้นก็ยังอยู่
แสดงว่าการที่มาอยู่ในค่ายก็ไม่ได้มีกรอบที่จะมาครอบเจ้านายไว้
ไม่มีเลยครับผมก็เป็นสาเหตุที่เลือกกับที่นี่ด้วยครับเพราะว่าเขาให้การมีอิสระมากๆ แล้วผมคิดว่าผมก็ถูกหมายความว่าบ่มแล้วก็อยู่ในวงการมาระดับหนึ่งจน สามารถ สื่อความเป็นของตัวของตัวเอง กับเพลงได้ดีมากๆแล้ว
รวมถึงการเปลี่ยนลุคในครั้งนี้ด้วย
ด้วยครับด้วย
เพราะตอนแรกเหมือนแบบว่าเราเองก็มี
มีค่ายอะไรของตัวเองอยู่แล้ว
ครับครับครับ เป็น point เดิมเลยครับคืออยากขยายอยากมีพี่ๆมาช่วย tick box เพิ่มอยากมีพี่ๆมาตั้งคำถามให้เพิ่มขึ้นจากสิ่งที่เคยทำอยู่เอง แล้วก็อยากมีทิศทางเติบโตที่ถูกต้องซึ่งโซนี่รู้สึกเขาจะมีแผนให้ผมซึ่งผมรู้สึกสบายใจมาก
ถือว่าโซนี่มันมีค่ายระดับ global ทำให้รู้สึกว่าเรางานเราจะได้ไปไกลมากขึ้น
ๆครับ ครับมีก็อาจคำถามเดียวกันพี่ๆคือก็มีความ global คือผมว่าศิลปินทุกคนในใจก็คืออยากมีคนมา appreciate งานอยู่แล้วล่ะครับ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เขาก็มีสามารถสร้างพื้นที่ตรงนั้นให้ผมกลับมาได้อีกทีก็มีช่วงที่ผมหายไปสักปี2ปีอะไรเงี้ยก็มีกลุ่มแฟนคลับบางกลุ่มเขาก็ตัดทิ้งฉันบางกลุ่มก็ไปไหนมาอะไรเงี้ยผมก็ตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่า เห็นผมมาตลอดมันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่กลับไปคิดแผนบางอย่างว่าเราอยากออกมาแบบด้วยความ fresh ด้วยแบบการกลับไปได้หาข้อมูลกับตัวเองอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนทุกคนก็เห็นความโปร่งใสผมมาตลอด จนก็ต้องกลับไปแบบคิดแผนออกมาแล้วถึงกลับมาด้วยผมชมพูรอบนี้ครับ
ตอนนั้น2-3 ปีที่หายไปค่ะทบทวนยังไงทำไม
ครับ ไปทบทวนหลังบ้านตัวเองด้วยครับว่าสติการทำงาน mindset ในวงการบันเทิง ทีมที่เลือกหรือว่า energy ที่เราจะเอามาเป็นทีมเราอะไรเงี้ยครับเหมือนก็ไปเซตตัวเพราะว่าจากที่ผ่านมาก็เรียนหนังสือ ตอนนี้เหมือนทำงานแบบเต็มตัวมีทีมมีค่าใช้จ่ายมีนู่นมีนี่ก็เลยอยากทบทวนกับตัวเองหน่อยว่าจะโตในด้านไหนดีอะไรเงี้ยครับ
อย่างพอกลับมาครั้งนี้มันต้องเปลี่ยนลุคทุกอย่างมันแล้วความเป็นตัวตนเรา
ครับ
ได้บอกเขาไหมว่ามันต้องยังไงบ้างคงไว้
ไม่มีเลยครับผมก็เป็น <laughs> แกล้ง
คือยังเป็นตัวเจ้านายเหมือนเดิม
แกล้ง ก็ยังเป็นตัวผมแหละหมายความว่าผมก็ยังมีเรื่องเล่าให้เรื่อยๆแต่เหมือนพี่ๆเขาจะ มีการจัดการความคิดผมได้ดีขึ้นแล้วก็เรียงออกมาเป็นเพลงได้อย่างสวยงามเพราะว่าความฝันก็คืออยากมีอัลบั้มมาตลอดแต่ก็ยังไม่ได้มีเวลาแบบเราจะวาง structure มันยังไงเขาก็มาช่วยตัวผม
อย่างที่ผ่านมาเจ้านายก็มีลายเซ็นเป็นของตัวเองตรงนี้เราได้บอกโซนี่ไหมครับว่าเราต้องตีโจทย์เป็นยังไงกับตรงนี้
ครับผมว่าสิ่งที่เขาเห็นในตัวผมก็คือแน่นอนมันไม่ทิ้งความแบบเป็นพี่คนโตมีความเป็น leader ในทีมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะขยายความในด้านเพลงมากขึ้นช่วยในด้านครีเอทีฟแล้วก็เก็บกวาดหลังบ้านให้มันดีขึ้นแค่นี้นึงเพราะว่าตลอดมาเหมือนเป็นการทำ homemade มากๆเลยครับ
2-3 ปีที่หายไปนี่คือ
ครับ
กับการ grooming ของเรื่องเพลงเป็นไงบ้างเจ้านาย
ใช่ครับประกัน grooming ไปหาพี่ๆทีมงานที่จะเราใช้คำว่าจะยิงยาวไปด้วยกันแล้วกันเพราะว่าผมก็ชอบทำงานกับกลุ่มเดิมๆแล้วก็ไปหาประสบการณ์ด้วยกันทั้งหมดเพราะไม่งั้นมันเหงาอะเราก็อยู่คนเดียวแต่ว่า เนี่ยฮะไปรวมทีมงานพี่ๆโปรดิวเซอร์คนรอบกายเพื่อนที่จะไปทัวร์ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไปคิดเรื่องนี้มาหมดเลยจนตอนนี้ก็มันเสร็จตัว
อันนี้คือเจ้านายเป็นคนเลือกเองทั้งหมดหรือว่ามีทีมที่ปรึกษาช่วยเลือกให้ด้วยว่าควรเป็นคนนี้ไหมควรเป็นทีมนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเป็นความสบายใจของผมกับทางโซนี่เลยครับแล้วก็ผมแน่นอนกลับไปถาม mentor คนแรกในชีวิตก็คือ พี่เจเจตรินครับก็ไปถามอยู่เสมอแต่ว่าตอนนี้เขาก็เหมือนปล่อยลูกไปบินเลยแล้วมีอะไรอยากมาถามก็เหมือนกลับไปเช็คเรื่อยๆแต่ตอนนี้ผมก็ให้เกียรติทางโซนี่แล้วก็มีทั้ง พี่ชาววงค็อกเทลมาช่วยดูด้วยมีพี่ออมีพี่ๆในค่ายก็คือ แน่นกันมากเลยครับสนุก
มันต่างจากตอนทำเพลงไหมอะพอมันมีค่ายแล้วกับตอนที่เราทำ
ครับ
homemade ที่บ้าน
มีคนช่วยตั้งคำถามให้เพิ่มขึ้นครับจากที่มันเคยมีอยู่แล้วซึ่งผมก็ชอบสิ่งนี้แบบเอ้ยนี่ชัวร์ไหมนี่ชัวร์ไหมเพื่อให้เราเหมือนมั่นใจในผลงานมากขึ้นแล้วก็ มีการรอบคอบในความคิดมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ดีกว่าครับ
มาถึงซิงเกิลนี้กัน
ครับ
มาอย่างไงซิงเกิลนี้ตัวบี
Sweet Baby ติดเธอซะก่อนครับจริงๆเป็นเพลงที่แบบมันออกมาจากเราง่ายที่สุดเลยผมไปเที่ยว เมืองนอกกับพ่อมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับมาแล้วก็เนี่ยมาเขียนเพลงนี้ง่ายๆเลยแล้วมันก็ออกมาดีมากก็วิ่งไปหาพี่การเย็นเต็ดแล้วก็พี่ครับมีทรงไหมพี่เขาก็มาลุยกันก่อนเดี๋ยวเรามาลองขัดเกลากันซึ่ง ถูกใจมากเลยครับเป็นอีกหนึ่งในงาน craft ที่รู้สึกแบบเรามีส่วนทั้งทางแล้วก็เหมือนใส่ไปเต็มข้อจริงๆก็อยากให้ทุกคนฟังฝากด้วยนะ
ตอนนั้นมัน impression มันมาจากไหน
มันมาจาก ผมอยาก <laughs> อันนี้มันพูดตรงๆเลยนะผมอยากเขียนเพลงให้มันง่ายๆเพื่อจะมี MV เท่ๆพี่
มันง่าย
<laughs> ให้มันง่ายคือเพลงพยายามให้มันติดหูมากที่สุดครับแบบเมโลดี้สนุกพยายามร้องง่ายๆไม่ต้องไปบีบเส้นเสียงอะไรมากเป็นเพลงที่ร้องสบายๆเพื่อเราจะได้ shine เต็มที่แล้วก็ไปหนักเท่ตรง MV แล้วกันอะไรเงี้ยผมก็ต้องชั่งน้ำหนักความ art กับ marketing ด้วยครับ
ตอนเขียนคิดถึงใคร
ตอนเขียนคิดถึงแม่พี่ <laughs> ก็คิดถึงแม่ Sweet Baby ใช่กำลังจะกลับมาจากญี่ปุ่นไปกับพ่อมาอะไรเงี้ยครับกลับมาคิดถึงแม่แม่อยู่เดี๋ยวกลับไปหาแม่เดี๋ยวพี่ถามเลยก็ได้พี่
ไม่มันโยง
เราเอาเรื่องเพลงก่อน
ไม่มันโยงยังไง
มันเรื่องของเมโลดี้ของโน่นของนี่ที่ใส่เข้ามา
ไม่มันโยงยังไงจะเอาเจ้านายกันที่ถึงแม่มันโยงยังไงพี่ยังงง
ครับ ก็ไม่ใช่เราคิดองค์รวมคือบางทีเราคิดถึงคนคนหนึ่งจนเราลืมดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับแบบคิดจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็เหมือนหมกมุ่นกับคนคนนี้ซึ่งผมเป็นคนก็ค่อนข้างทุ่มอุ๊ยอยากสะดุดเลยเราก็อุ๊ยกำลังทุ่มเทครับเป็นกำลังทุ่มเทความรักก็เลยแบบเนี้ยเวลารักใครสักคนหนึ่งมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรเงี้ย
อ่า อันนี้มาถึงเรื่องเราหรือว่าเรายังคิดถึงแม่อยู่
ผมพยายามเขียนให้ทุกคนครับพี่
แต่ moment ตอน แต่ moment ตอนเขียนเราก็ต้องแบบว่ามีจินตนาการ
ยังหวานอยู่ใช่ไหม
ไม่ครับหวานหวานก็
อ่ะ
พยายามจีบแฟนคลับเหมือนเดิมตรงประเด็นครับเราก็อยากให้เขาอยู่กับเราเราทิ้งเขาไปนานรอบนี้แอบเป็นอารมณ์กลับมากู้ด้อมอะไรเงี้ยพี่
อย่างตอนเขียนนั่นคือเราโสดหรือว่าเรายัง
ตอนนั้นเหรอพี่
ปี้
เอาผมมีตอบสองแบบอะพี่เอา
เอาแบบไหนเอาแบบดาราสิแบบดาราสิ
เอาแบบแรกก่อนเอาแบบแรกก่อนแบบ
เอาละ
แบบ
เอาแบบที่
แรกก่อน
ดาราแบบดาราสิ
เราตั้งใจมาก่อน
แบบแรก
เอาแบบตั้งใจ
เอาแบบที่เราตั้งใจมาก่อน
ก็คือเรื่องตัวเองแหละพี่มันก็มีเรื่องส่วนตัวเราก็ใส่เข้าไปในนั้นด้วยแต่ว่าเอาจริงๆถ้าเป็นคนทำงานเป็นศิลปินผมก็เขียนให้ทุกคนได้จับต้องให้ได้ง่ายที่สุด
แบบสองไอ้ที่บอก
ครับโอ้โหครับ
แบบสองเอาแบบสอง
แบบสองแบบก็แบบเมื่อกี้แหละพี่แบบเมื่อกี้แหละใช่
อย่างเมื่อกี้ที่พี่ชอบคำว่ากู้ด้อม
กู้ด้อมพี่กู้ด้อม
ทำไมด้อมเราเป็นยังไงคือ
คือมีช่วงหนึ่งผมก็รู้สึกมันมีกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่าเราหยุดไปหรือเปล่าหรือเราเปลี่ยน interest เหมือนหมายความว่าจะไปเล่นหนังหรือเรียนกลับมาเผื่อมีอนาคตแบบคิดไว้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ไปไหนหรอกพี่ผมทำตรงเนี้ยแต่ว่าช่วง
feedback มันยังไงทำไมเราถึงรู้สึกว่าด้อมเรา
มันหายเงียบๆไปอะไรเงี้ย
ไม่ใช่หรอกครับแค่ผมรู้สึกผมเองไม่ได้ทำมานานด้วยเนี่ยกลับมาตื่นเต้นมากเลยมีงาน press con อะไรอย่างงี้อีกรอบเพราะว่าหายไปนานครับจากเรียนกลับมาแล้วก็กลับไปแต่งเพลงกับตัวเองเพราะอย่างที่บอกผมแต่งไม่ออกจริงๆแบบพอมันตั้งใจก็เลยหายไปแป๊บนึงแล้วก็มีลองไปเล่นหนังเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กลับมาตรงนี้ก็รู้สึกปล่อยได้เต็ม steam แล้ว
ไอ้ที่แต่งไม่ออกเพราะอะไรมันเกิดจากอะไรอ่ะมันไม่มี inspiration หรือว่ามัน
ผมอันนี้รู้สึกเป็นเทคนิคตัวเองครับเรื่องกรอบความคิดเรื่องเวลานอนเวลาตื่นเวลาเข้าสตูเพราะบางทีเข้าสตูไปเราก็รู้สึกเหมือนเราต้องไปได้งานตรงนั้นเลยบางทีก็ไปนั่งมองหน้ากันแบบอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยก็ต้องเหมือนกลับมาบ้านทำเองก็ไปคิดว่าตัวเองทำงานยังไงหรือสมองตัวเองมันวิ่งไงอะไรเงี้ยครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาที่เราหายไปอ่ะ เราตอบคำถามแฟนๆในด้อมเราว่าอะไรอะว่าจะแบบจะกลับมาไหมหรือว่าจะ
ครับ
ถ้าถามว่า
มีคนถามไหมมีคนถาม
เจ้านายจะกลับมาทำเพลงไหม
ก็ยังทำเพลงครับก็ยังถามแล้วเจ็บใจมากไอ้เพลงก่อนนั้นนี่ผมปล่อยเพลงชื่อเพลงรักไปใช่ไหม
อืม ใช่
มีอยู่ช่วงนี้เนี่ยก็เจอพี่ๆแล้วผมก็ปล่อยไปวันต่อมาไปเดินเล่นอุ้ยหนูไปทำอะไรมาเพลงเมื่อไหร่ปล่อยอีกเนี่ย
เพลงมันทำงานหรือว่าเราไม่ทำงาน
เมื่อวาน
เมื่อวานเพิ่งปล่อยเลย
ก็เลยไปคิดแผนมาแบบวิธีทำตัววิธีเสิร์ฟแฟนคลับอะไรเงี้ยครับก็ไปวางแผนมาใหม่แล้วตอนนี้ก็กลับมาเต็มตัว
อ่า
มัน fail ไหมอะ
ครับ ไม่ fail พี่เพราะว่ารู้สึกเขาเห็นผมเหมือนที่ mention เมื่อกี้เห็นผมตั้งแต่ออกมาจากท้องแล้วก็เห็นกันมาตลอดจนผมรู้สึกตัวผมเองด้วยแหละมันต้องไป มีพื้นที่นั่นเพราะว่าก็ไม่อยากจะออกมาเหมือนต้องให้เขามาเห็นวิธีคำนวณหรือวิธีอะไรเราอยากเอาผลงานดีๆออกมาให้เขาอย่างเดียว
พอเริ่มปฏิบัติการกู้ด้อมแล้วแนวโน้มเป็นไงบ้างกระแสที่มา
อันเนี้ยครับ
ที่ปล่อย
ผมรอมาลุ้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัดเพลงนี้ก่อนแล้วก็จะปล่อยแบบเดือนเว้นเดือนเลยพี่
อ๋อ
ครับ
ไม่แต่ตั้งแต่
โหนี่คือ plan คือเดือนเพลงเดือนละซิงเกิลเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
เดือนเป็นเดือน
เดือนเว้นเดือนเดือนเว้นเดือน
โซวา
ไม่แต่ตั้งแต่ที่เราปล่อยแบบลุคใหม่ออกมาว่าแบบเอ้ยเราจะกลับมาลุคนี้นี้
โซวาว ครับ
แฟนๆในด้อมของเราว่าไงบ้างคะ
ดูตื่นเต้นครับผมพยายามส่งรูปในแบบอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยพี่จริงๆวันนี้แบบ
เสิร์ฟเหรอ
ครับเสิร์ฟจริงๆวันนี้ขายแบบมี50ที่นั่งจริงๆมากันเกินก็ได้นะแบบนี้
เสิร์ฟเหรอ
เห็นชวนเขาตลอดเลยใน
มันไม่ได้ไปเบียดกับเขาไว้เหรอ
inbox
engagement อะไรเงี้ยพี่ครับ
เออไอ้ไปถามที่มันหายไปใครเป็นคนดึงเรากลับมาว่า เจ้านายต้องกลับมาเป็นเจ้านายแล้วนะ
ตัวผมเองครับหมายความว่าที่ผ่านมาก็คือเหมือนไปลองว่าเราทำงานยังไงเหมือนผมบอกพี่บางทีไปตั้งใจเกินไปผลงานมันก็เกร็งหรือบางทีมันคิดไม่ออกจริงแต่สุดท้ายงานตรงนี้ผมเริ่มด้วยแบบด้วยความชอบ วันแรกเลยคือแบบไปหาพี่ๆ Room 39ไปหาวงทำเพลงไม่คิดอะไรเลยจนวันนี้เหมือนเราขาดสิ่งนั้นไปบางทีการนั่งแล้วแบบหาเพลงจริงๆอะไรครับก็เลยไปร่วมงานกับเนี่ยพี่ๆวงเย็นเต็ดแล้วเขาก็สอนการทำเพลงแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกสนุกการทำงานอีกทีครับ
อืม
แปลว่า
ถามถึง
อ่ะ
คุณก่อนก็ได้
บอกว่าแปลว่าตอนที่มันหายไปมันมีไหมช่วงระยะเวลาว่าแบบเอ้ยหรือว่าเราอาจจะต้องพัก ตรงนี้ไป
หรือว่าเรามันเลยจุดพีคไปแล้ว
เออ
เปลี่ยน way ไปทางอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่ชอบครับแค่รู้สึกเราลองทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าคนรอบข้างก็บอกมันทำได้หลายอย่างมันมีผู้ใหญ่ให้โอกาสดีๆทั้งทางการแสดงทั้งเบื้องหลังทั้งเบื้องหน้าอะไรเงี้ยผมก็อยากทำให้หมดอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายรอบข้างก็บอกเอ้ยเรามาใส่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ารู้สึกมันยังได้อีกอะไรเงี้ยครับ
ตั้งรับกระแสไงบ้างถ้าด้อมมันแบบว่าไหลไปบ้าง ไม่ไหลกลับ
ก็ทำงานให้มันถี่ขึ้นพี่ไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าจากที่หายไปเพราะเราไม่ได้มีอะไรให้เขาดูอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็กลับมาด้วยผลงานคุณภาพก็เชื่อว่าน่าจะไปกวาดใจหลายๆคนได้ครับ
อ่ะ MV กันนิดนึงเมื่อกี้คุยเพราะว่าอยากได้
MV
MV เท่ๆ
ครับ
MV เพลงนี้เป็นไงฮะ
เท่เลยครับชอบมากๆถูกใจแล้วก็ได้ร่วมงานกับคนที่อยากร่วมครับแล้วก็มีพี่คิวมาเป็นนางเอก MV ก็รู้สึกทำงานกันเคมีดีมากๆแล้วก็ภาพที่เห็นเป็นตามที่คิดเลย art ครับ art เลยครับ
อันนี้คือเราลงรายละเอียดทุกอย่างเลยหรือเปล่าเจ้านายสำหรับ
จริงๆให้เกียรติทางโทนี่กับพี่ๆทีม art เลยเพราะผมไม่อยากตีกรอบมากตัวผมเองก็ไม่อยากให้ใครมาตีกรอบเวลาทำ art อะไรเงี้ยก็เลยปล่อยเขาคิดคำเลยพี่ก็เลยให้คิดครับก็เลยคิดครับใช่ใช่
ธีมมันเป็นยังไงฮะสำหรับตัว MV เจ้านาย
ธีมมันเป็น จริงๆเป็นความรู้สึกชั่วคราวในหนึ่งคืนพอสมมติผมจินตนาการสมมติเราเที่ยวกันเสร็จปุ๊บไปจบกันร้านข้าวต้มอย่างเงี้ยไปกินกันแล้วก็ไปเจอเพื่อนจากอีกกลุ่มหนึ่งเอ้ยคนนี้น่ารักจังอยากมีเวลาเราไม่ได้ทำให้เธอมาติดใจอะไรแต่ว่าผมไม่อยากรักคุณไปมากกว่านี้คุณช่วยมาอะไรเงี้ยครับใช่
ตอนแต่ง
อันนี้มาจากชีวิตจริงหรือว่ามาจาก เขาแต่งให้
ไม่เนี่ยอยากรู้ว่าตอนแต่งอ่ะ
ครับ
ตอนไหน
เราเล่าให้เขาฟังตอนไหน
ตอนไหน
ตอนแต่งคือตอนกลับมาจากญี่ปุ่นครับกลับมา
แป๊บนึงญี่ปุ่นมันบินนานขนาดนั้นเหรอ
บินนานบิน5
ชั่วโมง
ชั่วโมงแต่งอยู่ในนั้นเลยครับแต่งแบบใส่หูฟัง
แต่ เครื่องเลยเหรอ
แต่งบนเครื่องครับกับ
มันเป็นเรื่องของเราเองหรือว่าเป็น inspiration มองนอกกระจกแล้ว
พี่ถามไปแล้ว
ตอบไปแล้วไงตอบไปแล้วไง
พี่ก็จะวนกลับมาให้ได้
ถามไปแล้วนะเจ้านายจำได้ด้วย
พี่ถามไปแล้วพี่ถามไปแล้วพี่ถาม
คือตอนนี้เรายังฟังเพลงนี้แล้วอินเหมือน ตอนที่แต่งไหม
ครับอินครับอินแล้วก็อยากให้ทุกคนฟังเพราะว่าทางด้านดนตรีเนี่ยเลี้ยวเลย ทางด้านดนตรีได้ร่วมงานกับฝรั่งที่ชื่นชอบครับมีชื่อโจลาพอต้ามีเฮนรี่วัตกินส์ที่อยู่สตูบ้านเราก็ผมรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับรุ่นใหญ่สักทีครับ
ไม่งั้นพี่ถามว่าสรุปเพลงนี้เราแต่งให้แม่หรือแต่งให้ เรื่องที่มันผ่านมา
แต่งให้ทุกคนกำลังที่กำลังจะเริ่มมีความรักครับ
ไม่ใช่แต่งให้เราตอนนี้ใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับใช่
เพราะตอนนี้เราไม่มีความรักนะ
เลิกไงเลิกไง
เอางั้นฝากเพลงก่อนไปก่อนเข้าเรื่องประเด็นค่ะฝากเพลงก่อน
ครับครับ โหดมากโหดมาก เหมือนเดิมมันเลย
มากเลยอะตลก
เจ้านายฝากก่อนทำซิงเกิลนี้
ครับฝากด้วยนะครับผมเพลงติดเธอซะก่อนนะครับ Sweet Baby ก็สามารถฟังกันได้แล้วทั่วแพลตฟอร์มนะครับเป็นผลงานแรกของผมกับบ้าน Sony Music นะครับแล้วก็ดู MV กันได้แล้วที่ official เจ้านายครับทาง YouTube ฝากด้วยนะทุกคนตั้งใจมากครับ
ดูได้กี่
6 โมงวันนี้ใช่ไหม
6 โมงวันนี้ครับ6 โมงเย็นวันนี้ผมไม่รู้เมื่อไหร่6 โมงเย็นวันนี้ครับ ฝากด้วยครับทุกท่าน
อ่ะแล้ววันนี้หัวเราสีชมพูหัวใจเราสีอะไรครับ
<laughs> หัวใจสีขาวพี่
อะไรนะ
สีขาวสีขาว
มันมาจากอะไรสีขาว
สีขาวมันมาจากผมว่าพี่ๆเห็นข่าวกันผมเอาตรงประเด็นให้เลยแล้วกันนะโอเคคือมันมีเรื่องเห็น follow unfollow อะไรกันผมว่าอันนั้นเป็นอาการปลายของแบบวัยรุ่นงอนกันอะไรเงี้ยครับก็คือมีงอนกันบ้างแต่ว่าถ้าถามกันแล้วคือตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันครับใช่ก็คือคุยกันแล้วว่ามันมีบางอย่างที่ช่วงที่ดีมากๆเลยแล้วก็มีช่วงที่แบบอาจจะต้องปรับตัวกันเยอะหน่อยแต่ว่าพอมาถึงปรับตัวแล้วบางทีมันเหนื่อยไปผมก็เชื่อว่าเหมือนคู่อื่นก็คือเป็นเพื่อนกันก่อนแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องมีคนอื่นมือที่สามเลยคือไม่มีแน่นอนครับ
หลักๆที่ทำให้ connect กันไม่ได้คืออะไรเจ้านาย
หลักๆ connect คือไลฟ์สไตล์มากกว่าครับผมที่ผมแบบร้องเพลงกลางคืนทำเพลงกลางคืนอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ซึ่งเขาก็เข้าใจนะแต่หมายความว่ามันก็มีอีกหลายปัจจัยที่ทำให้ความคิดไม่เหมือนกันเหมือนบางทีผมเดินเขาวิ่งเขาเดินผมวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นปัญหาวัยรุ่นธรรมดาครับไม่ได้มีอะไรไม่ดี
ไม่งั้นพี่ก็ถามตรงๆมันลดสถานะหรือว่าใช้คำว่าเลิกตามข่าว
ลดสถานะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ก็รู้จักกันแล้วก็เจอกันได้ เจอกันได้อยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ จะไม่ได้เป็นครับความสัมพันธ์แบบนั้นใช่
คือถ้าให้คำว่าลดสถานะอะโอกาสที่จะ return มันจะมีอยู่ไหม
ผมจะตอบแบบตอบสากลอีกแล้วอะพี่คือ น่า <laughs> เออนึกออกว่าคือก็น่าจะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆแต่ว่าก็ไม่ได้มี feeling ที่ไม่ดีต่อกันครับ
งั้นมีให้เลือกโสด
เลือกด้วย
จอง
อ่ะ
ไร้สถานะ หรือว่ามีเจ้าของ
<laughs>
โสดติดจองไร้สถานะหรือมีเจ้าของ
ตอนนี้โสดครับ
แสดงว่าเราก็สามารถศึกษาคนใหม่ได้ใช่ไหม
จากคนอื่นได้
ครับพี่ครับก็ตามนั้นใช่แต่ว่าก็ถอยกันแล้วคุยกันแต่ว่าเอาประเด็นถ้าพี่ๆจะถามกันก็คือก็คุยกันอย่างดีแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันครับ
ตอนคุยใครเป็นคนเอ่ยปากก่อนว่าเออเราควรลดสถานะ
ทั้งคู่เลยผมว่ามันเหมือนคู่อื่นๆคือเริ่มมองหน้ากันแล้วก็เราบางทีเราถอยไปหายใจกันดีกว่าอะไรเงี้ยครับไม่มีปัญหา
แสดงว่าก่อนหน้านี้มันตัวติดกัน
ไม่ต้องปั่นไม่ต้องปั่นไม่ต้องปั่น
ก็พี่อยากรู้ไง ก็เห็นบอกว่าตอนเห็นบอกว่า
พอแล้ว แค่นี้แหละนี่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 แหละ
ศิลปินนอกจากเป็นนักร้องแล้วเป็นน้องขอด้วย
ไม่เขาสงสัยเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเหมือนแบบว่าเออเจ้านายหวานหวาน
ครับหวานแหววใช่แล้วมันดีมากมันดีมากๆอย่างที่ทุกคนเห็นเลยคือเจอกันแบบครอบครัวทุกอย่างมันดีมากแต่ว่าก็คุยกันแบบถอยเพื่อนๆก่อนดีกว่านะจังหวะนี้ครับ
ตอนนี้ก็คือลุยทำงาน
ใช่ครับใช่ใช่
กลับมาโฟกัสเรื่องงาน
ครับพี่ๆครับ
อยากรู้ว่าจุดไหนของความสัมพันธ์ความรู้สึกไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันต้องถอยแล้วล่ะ
ครับอันนี้ผมก็ยังคิดอยู่เลยพี่ผมยังประเมินไม่ออกเลยแต่หมายความว่าก็คุยกันแล้วว่าถอยกันอาจจะคิดออกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลยครับ
เสียใจไหมถามจริงครับ
เสียใจครับเสียใจเพราะว่ามันก็มีช่วงที่ดีกันมากๆเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือคุยกันว่าถอยกันก่อน
นานหรือยังคะเราที่เราถอยจากความสัมพันธ์นี้
ไม่นานครับไม่นานแล้วผม
ก็คือหลังจากลงจากเครื่องใช่ไหม
แผลสด
ใช่ขำใช่ก็สมุยปุ๊บแล้วก็ผมก็งงว่าผมไปซ้อมวงเพื่อจะมาวันเนี้ยไปที่วงทุกคนมองผมด้วยสายตาแบบเป็นไรไม่ลูกเราก็
หลังจากลงจากเครื่องนะ
อะไรอ่ะคืออะไรแล้วก็เห็นแล้วก็อุ้ย ไวมากครับ
อันนี้มันก็คือเรื่องราวหลังจากลงจากเครื่องแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นพี่ก็ไปเที่ยวกันมาแต่คุยกันเราก็พิวๆกันก่อนช่วงนี้
ไม่งั้นด้วยความที่เราโตมุมมองความรักมันเป็นยังไง
เปลี่ยนไปไหม
อะไรนะพี่
มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมคะ
มุมมองความรักมันโฟกัสมันเป็นยังไงแล้วตอนเนี้ย
มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมเหรอผมว่ามันก็โตขึ้นในทุกๆแบบทุกๆวันทุกๆแบบความดีหรือปัญหาอะไรที่เจอมันก็ให้บทเรียนแต่ผมรู้สึกว่า มันอยู่ที่ความสบายใจอ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ความสบายใจแล้วก็ไม่อยากไปหยุดกันละกันใครอยากพิ้วอะไรก็เชิญอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรา support กันเป็นเพื่อนอาจจะง่ายกว่าครับ
แต่เรื่องความรักจะพักไหมฮะ
ผมเหรอผมก็ตอนนี้ รักแม่พี่ รักแม่อยู่แล้วเรารักแม่รักแม่ จีบผมเหรอผมฝาก Sweet Baby ทุกคนด้วยนะครับจีบได้ก็โสดนะพี่ครับก็บอกตรงนี้ก็ชัดเจนถ้าพี่ๆถามกัน
คนเขาก็จะแซวไงว่าแบบเออกลับมาเป็นหนุ่ม
ครับ
โสด
โสดสุดฮอตอีกแล้ว
นอน
ผมชมพูเลยรอบนี้
จริงๆพี่ถามจริงๆเจ้านายรู้สึกว่าเราฮอตมา
ผมเหรอ
หลายคนรู้สึกว่าเดี๋ยวก็โสดไม่นานเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาแบบ
เออ
พี่ถามเขาหมั่นไส้
ว่า มันคือไม่ประวัติที่ผ่านมามันความจริง
ไม่ฮอตพี่ ไม่ฮอตครับผมมองตัวเองแบบควรจะประพฤติตัวให้ดีเป็นลูกศิลปินสองท่านที่แบบปูมาดีมากควรทำตัวให้แบบคนที่เขาติดตามเอาเป็นตัวอย่างที่ดี
แสดงว่ามันกดดันแล้ววันนี้มันก็ยังมีความกดดันตัวเอง
มีความกดดันแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นความเหนื่อยในตัวงานมันอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรซีเรียสครับไม่ใช่
เนาะแต่มันก็กลายเป็นบทพิสูจน์
ครับอ่ะ
หมายถึงว่ามันก็กลายเป็นบทพิสูจน์เราว่างานที่เราออกมามันก็ต้อง
เป็นบทพิสูจน์ของ มีคุณภาพ
เออ
ใช่ครับใช่ใช่มีคุณภาพครับก็
แค่นั้น
โตขึ้นตามอายุครับงาน
โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับพี่ๆ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย